สวัสดีครับฟูจิครับ เพื่อนๆเคยเป็นแบบนี้ครับ เปิดตู้เย็น ฉันมาเปิดเพื่ออะไรจำไม่ได้ครับ ใช่ครับโรคความจำเสื่อมครับเขาบอกว่า ห้า คนจะเป็น หนึ่ง คนครับหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นพวกเราหรือคุณก็ได้ครับ อย่าวู่วามจำเพื่อนไม่ได้จำครอบครัวไม่ได้ เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับ แต่ถ้าเรารู้ก่อนเราจะป้องกันได้ หมอญี่ปุ่นมีข้อแนะนำยังไง ไปดูให้รู้กัน
ข้อมูลมาจากรัฐบาลญี่ปุ่น ฉันจำไม่ได้ว่าตอนเช้ากินอะไรไป อย่างนี้เรียกว่าความจำเสื่อมไหมคะ อยากรู้ว่าคนแบบไหนจะเป็นความจำเสื่อมจะได้ป้องกันได้ครับ อยู่ที่กรรมพันธุ์หรือเปล่าคะอยากรู้จัง วันนี้เรารวบรวมคำถามผู้คนกว่าร้อยคน ซึ่งเป็นคนที่อายุมากกว่า สี่สิบ วันนี้ผู้เชี่ยวชาญของเราเป็นทั้งคุณหมอและเป็นทั้งศาสตราจารย์ ท่านชื่อว่าคุณนากามุระ จากมหาวิทยาลัยการแพทย์คางาวะไดงากุอิงากุบุ
คำถามทดสอบความจำเสื่อมครับ คุณเป็นคนแบบไหนครับ ระหว่างเวลาคุณลืม คุณคิดคิดคิด หรือคุณสืบทันทีเลย คนที่เป็นความจำเสื่อมเขามีพฤติกรรมแบบนี้ คุณเป็นแบบไหนครับ
คุณหมอบอกความจำมีอยู่สองอย่างคือ หนึ่ง กักเก็บความจำ สอง ระลึกความจำออกมา ถ้าคุณจำไม่ได้ แล้วคุณรีบสืบหรือค้นหาทันที โดยไม่มีการระลึกถึง คุณก็จะไม่ใช้สมองในการระลึกถึง ความจำก็จะถูกค้นออกมาได้ยาก ความสามารถในการดึงความจำที่เก็บไว้ในสมองออกมาใช้ก็จะตกไป ทำให้เกิดความจำเสื่อมได้ครับ
ใช่ครับ เวลาเราลืมอะไรสักอย่างหนึ่งอย่าเพิ่งสืบครับ ให้เรานึกนึกนึกดึงความทรงจำที่อยู่ในสมองออกมา นี่คือการฝึกสมองครับ
เคยมีแบบนี้ไหมเวลาเราดูทีวีอยู่จำหน้าดาราได้แต่จำชื่อเขาไม่ได้ ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะในกรณีนี้ถ้าคิดไม่ออกอย่าเพิ่งไปค้นหาไปสืบให้คุณพยายามระลึกถึงนี่แหละคือการฝึกความจำที่เก็บไว้ในสมองออกมาจะได้ป้องกันการเสี่ยงการเป็นความจำเสื่อมในโรคความจำเสื่อมคนเป็นอัลไซเมอร์จะเยอะที่สุดนี่คือสมองของเราจะมีสารที่ชื่อว่าอะมิลอยโดเบต้าถ้าเป็นคนธรรมดาจะสามารถขับของเสียนี้ออกไปได้แต่ถ้าเป็นโรคความจำเสื่อมสารอะมิลอยโดเบต้าจะไม่ถูกขับออกและจะถูกกักเก็บอยู่ในสมองจะทำให้สมองฝ่อและเล็กลงแบบนี้ครับ อยากรู้จังเลยว่าคนแบบไหนจะเป็นอัลไซเมอร์ถ้ารู้จะได้เตรียมตัวทันหรือว่าจะได้ป้องกันได้ทันค่ะอยากรู้จังเลยว่าคนแบบไหนเป็นพฤติกรรมการกินหรือพฤติกรรมการใช้ชีวิตเป็นยังไงจะได้มีการป้องกันได้ครับ
สิ่งที่คนอยากรู้อันดับสามคือ
คนแบบไหนเสี่ยงเป็นความจำเสื่อมคำตอบคือคนที่มีระบบการฟังไม่ดีหรือหูไม่ค่อยได้ยินหรือคนที่มีพฤติกรรมการนอนไม่พอหรือนอนไม่ค่อยหลับต้องระวังให้ดีนะครับ
และคนที่หูไม่ดีเกี่ยวข้องอะไรกับความจำเสื่อมมาดูกันครับ
เมื่อหูไม่ดีก็จะไม่มีการพูดคุยกับคนไม่มีการออกไปสนทนากับผู้คนไม่มีการใช้สมองใช้ความคิดน้อยลงการทำงานของสมองก็ลดลงถ้าเห็นญาติพี่น้องระบบการฟังไม่ดีให้รีบซื้อเครื่องช่วยการฟังให้ดีขึ้นนะครับส่วนเรื่องการนอนไม่พอส่งผลอะไรบ้างครับคุณหมอในช่วงที่เรานอนอยู่สารที่ชื่อว่าอะมิลอยโดเบต้าจะถูกล้างออกไปในช่วงที่นอนก็จะถูกล้างออกไปแบบนี้ครับแต่ถ้านอนไม่หลับนอนน้อยนะครับสารที่ชื่อว่าอะมิลอยโดเบต้าก็จะตกค้างในสมองเมื่ออะมิลอยโดเบต้าตกค้างอยู่ในสมองก็จะทำให้สมองฝ่อเล็กลงเกิดเป็นความจำเสื่อมได้เวลาการนอนควรอยู่ในเวลาประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง
สิ่งที่คนอยากรู้อันดับสองคืออาการเริ่มแรกของคนเป็นโรคความจำเสื่อม มีอาการอย่างไรมาดูกัน
มาสัมภาษณ์ผู้ป่วยนี่คือคุณแม่ผู้ป่วยและนี่ลูกสาว ตรวจพบว่าเป็นอัลไซเมอร์ตั้งแต่ปีที่แล้ว ทุกวันใช้ชีวิตยังไงครับคุณป้า ตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็กินข้าวเช้าประมาณเก้าโมงครึ่งก็ออกไปเดินเล่น และหลังจากนั้นก็ไปเจอเพื่อนที่สถานีรถไฟ ลูกสาวบอกว่าจะลืมสิ่งที่สัญญาไว้แล้วก็ลืมของมากขึ้นเรื่อยๆ เริ่มมาเมื่อประมาณ สามถึงสี่ ปี เช่นเมื่อ สามถึงสี่ ปีก่อน หากุญแจแล้วจำไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหน กุญแจฉันหายไปที่ไหนนะหาไม่เจอ ในช่วงที่ลูกสาวทำงานอยู่ที่ออฟฟิศคุณแม่โทรมาที่มือถือฮัลโหลคุณแม่ตอนนี้ฉันทำงานอยู่นะ แม่รู้ดีแต่หาบัตรประกันสุขภาพไม่เจอ หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ การลืมของจำนวนเพิ่มขึ้น
คำถามการลืมแบบคนธรรมดากับการลืมแบบคนที่เป็นความจำเสื่อมมีข้อแตกต่างกันยังไงและสังเกตยังไงไปดูกัน
ลูกสาวบอกว่าไม่ใช่ว่าจำเวลาผิด แต่จำไม่ได้เลยว่าเคยมีการนัดกันพอถามแม่ว่าเคยนัดกันใช่ไหมแม่บอกว่าจำไม่ได้เลยว่าเคยนัดกันมาหาคุณหมอคุโดซึ่งเป็นแพทย์ประจำคุณป้า ดูจาก เอ็ม อาร์ ไอ โดยการสแกนสมองก็จะเห็นชัดเจนว่าสมองผิดปกติ ส่วนที่ชื่อว่าฮิปโปแคมปัสมันจะค่อยๆเล็กลง ซึ่งเป็นตัวเก็บความจำเข้าไปในสมอง นี่คือภาพตรงและนี่คือสมองและตรงนี้คือฮิปโปแคมปัสซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวกักเก็บความจำเข้าไปในสมอง นี่คือภาพของ เอ็ม อาร์ ไอ ในการสแกนสมองเห็นจุดสีเหลืองไหมครับ จุดสีเหลืองนี้คือตำแหน่งของฮิปโปแคมปัสที่มีอยู่ สังเกตดูว่าตรงลูกศรนี้เห็นไหมครับว่ามีรูเล็กๆ นั่นหมายถึงสมองเริ่มฝ่อแล้วก็ฮิปโปแคมปัสเริ่มเล็กลง
ความจำเสื่อมเริ่มแรกจะมีอาการอย่างไรถ้าเรารู้เราจะป้องกันได้ไปดูกัน
วิธีการดูมีอยู่สองอย่างครับ อาการที่หนึ่งคืออาการที่เวลาตัวเองลืมสิ่งต่างๆ จะไม่คิดเองชอบไปถามคนอื่น หรือเรียกว่าโทริสกุโลอิเกนโชจะถามว่าช่วยตอบหน่อยสิ แล้วคุณคิดว่าไงล่ะ โดยการไม่คิดเองแล้วให้คนอื่นตอบแทน มาดูพฤติกรรมของคุณป้ากัน คุณยายตอนไปโรงพยาบาลครั้งแรกจำได้ไหมครับ ลูกสาวถาม ไปโรงพยาบาลครั้งแรก จำได้ไหม เมื่อไหร่เหรอ ไปหาคุณหมอไง อ๋อ คือโดชิโอกิเนอะคุณหมอเนอะใครเนอะ อ๋อเออที่รับยา ตอนนั้นยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนอะ เป็นไงไม่ใช่เหรอ
สังเกตง่ายๆคุณป้าเวลาคิดอะไรเองไม่ออกจะยิงคำถามโยนคืนไปหาลูกสาวแบบขี้เกียจคิดนี่คืออาการเริ่มแรกครับ
และอาการที่สองที่สังเกตง่ายๆ คือ เวลาลืมสิ่งต่างๆ ถ้าเราบอกใบ้แล้วเขาจะนึกออก แต่ถ้าคนที่เป็นความจำเสื่อมเวลาบอกใบ้เขาจะนึกไม่ออก นี่คือลูกชายและนี่คือพ่อ ลูกชายถามเมื่อคืนกินอะไรไป พ่อจำไม่ได้ก็จะถามว่ากินอะไรไปเอ่ย คุณพ่อจำไม่ได้ก็จะถามว่ากินอะไรไปนะลูกชายก็บอกใบ้ว่าอะไรที่รสชาติเผ็ดๆนะที่พ่อชอบอ่ะ พ่อก็จะตอบว่าอ๋อแกงกะหรี่
นี่คือการลืมแบบคนธรรมดามาดูการลืมแบบคนที่เป็นความจำเสื่อมกันครับ
ลูกชายถามเมื่อคืนกินอะไรไปครับคุณพ่อ คุณพ่อตอบอะไรนะ ลูกชายถามสิ่งที่พ่อชอบไงที่มันเผ็ดๆอ่ะ คุณพ่อคิดไม่ออกอื แล้วก็เงียบไป
นี่แหละคืออาการที่น่าสงสัยของการเป็นความจำเสื่อม อาการแบบนี้คุณหมอบอกว่าอย่าปล่อยไว้ต้องรีบรักษานะครับ
คุณหมอบอกครับตรงที่มีฮิปโปแคมปัสนะครับมันเริ่มเล็กลงเล็กลงแบบนี้นะฮะถ้าเล็กแบบนี้แล้วจะมีโอกาสย้อนกลับมาเป็นคนปกติยากมากแต่ถ้ามันเล็กแต่มันยังไม่เล็กหายไปเราสามารถช่วยให้มันอยู่กับที่หรือให้เล็กลงช้าลงได้ครับลดการฝ่อของฮิปโปแคมปัสได้นาน
ฟังให้ดีนะครับ คุณหมอพูดว่าอย่างไร
หลายคนจะดูลาดเลาคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนเราว่าเขาแปลกๆยังไงก็เลยปล่อยไว้ปีหนึ่งสองปีจะเป็นเรื่องที่เสียโอกาสจะกลับมาใหม่ได้ยากแล้วนะครับในปัจจุบันนี้ถ้าคุณรู้วิธีคุณก็จะรู้วิธีการลดให้ฮิปโปแคมปัสลดลงได้ช้าคุณก็จะใช้ชีวิตอยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนของคุณได้นานเนื่องจากครอบครัวนี้รู้อาการของคุณป้าเร็วจึงทำให้ยังมีความจำเหลืออยู่ฮิปโปแคมปัสฝ่อช้าลูกสาวถามรู้จักคนนี้ไหมคุณป้าบอกรู้จักสิโอตานิโชไงก็เขียนอยู่ข้างล่างอยู่ตรงนี้ไงเห็นไหมเขียนอยู่ปัจจุบันคุณป้าความใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมเลยโดยความจำไม่ได้เสื่อมลงกว่าเดิมนั่นแหละเพราะครอบครัวรู้เร็วแล้วก็รักษาป้องกันได้เร็วปัจจุบันก็ร่าเริงแจ่มใสใช้ชีวิตปกติอยู่ครับคำถามที่หนึ่งคำถามที่คนอยากรู้มากที่สุดคือจะป้องกันยังไงล่ะจะได้ไม่ต้องเป็นความจำเสื่อมหนึ่งออกกำลังกายสองฝึกคิดฝึกบริหารสมองสามกินอาหารที่ดีต่อสมองอาหารที่ควรกินสิบอย่างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบต้องกินผักเขียวม่วงเหลืองแดงอาทิตย์ละหกวันกินถั่วประเภทนัทอาทิตย์ละห้าวันกินถั่วประเภทเมล็ดเช่นถั่วเหลืองถั่วแดงถั่วดำถั่วเขียวอาทิตย์ละสามวันกินอกไก่อาทิตย์ละสองวันกินพวกเบอร์รี่อาทิตย์ละสองวันพยายามกินปลาทะเลให้เยอะๆกินน้ำมันโอลีฟแทนน้ำมันพืชกินไวน์วันละหนึ่งแก้วกินผักเขียวอย่างต่ำวันละหนึ่งครั้งกินธัญพืชวันละสามครั้งอย่างต่ำ
ดูวิดีโอแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ คุณหมอให้กินปลาทะเลทุกวัน ปลาทะเลหนึ่งชิ้นราคาแพงนะครับ กินไวน์หนึ่งแก้วซึ่งมีสารป้องกันการเป็นอัลไซเมอร์ แต่แก้วหนึ่งราคาแพงเป็นร้อยบาทเช่นกันครับ และในไวน์มีแอลกอฮอล์อีกต่างหาก คนที่กินไวน์ไม่ได้ทำยังไงล่ะ คุณหมอแนะนำให้กินผักหลายๆอย่างหลายๆสี ซึ่งในผักในบ้านเราก็จะมียาฆ่าแมลง และก็มีสารเคมีเจือปนอีก แล้วเราจะกินผักหลายๆอย่างในหนึ่งวันมันยากนะครับ และให้กินผลไม้ตระกูลเบอร์รี่อาทิตย์ละหลายๆครั้งราคาแพงเป็นร้อยบาทนะครับ และให้กินน้ำมันโอลีฟแทนน้ำมันพืช แต่อย่าลืมนะครับเอาน้ำมันโอลีฟมาผัดแบบน้ำมันพืชไม่ได้ เพราะโดนความร้อนไม่ได้ครับ ต้องระวังครับ ถ้ากินตามที่วิดีโอแนะนำวันหนึ่งหลายร้อยบาท มีเงินไม่พอ แต่ถ้าไม่มีเวลาซื้อกินอาหารทั้งหมดมารวมกันกินในวันเดียวกันจะทำไงครับ ใช่ครับ เราขาดสารอาหาร แต่มนุษย์เราก็เก่งครับ ไปสกัดสารอาหารที่เราขาดมาเป็นอาหารเสริมให้เราได้กินครับ นี่แหละครับคือความโชคดีของพวกเรา เราได้คนเก่งๆช่วยสกัดสารอาหารให้เราได้กินประหยัดเวลาและอยู่ในราคาที่ย่อมเยา ผมเลือกกินตัวนี้ครับ ซึ่งมาจากที่ประเทศญี่ปุ่น มันจะมีสารอาหารที่อยู่ในวิดีโอที่แนะนำนะครับเกี่ยวกับเรื่องผักแล้วก็เรื่องปลาอะไรต่างๆเนี่ยรวบรวมอยู่ในนี้ครับ เดี๋ยวผมจะกินให้ดูครับ ในนี้ก็จะมีสำหรับกินไว้ประมาณหนึ่งเดือนครับ เม็ดก็จะเป็นแบบนี้ครับ ในนี้ก็จะมีสารอาหารที่สกัดเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ การป้องกันเส้นเลือดอะไรต่างๆ อยู่ในนี้ครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดอุดตัน สายตา ความจำ และก็ตัวต่อต้านอนุมูลอิสระอยู่ในนี้ครับ ช่วยเสริมสร้างสารอาหารที่เราขาด และอยู่ในราคาที่ย่อมเยาเท่ากับกินกาแฟวันละหนึ่งแก้วเท่านั้นเอง แต่เสริมสร้างสารอาหารที่เราขาดครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับให้ทักมาที่ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ทักมาที่ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบย้ำนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจให้ทักมาที่ตรงนี้ แล้วบอกด้วยครับว่าสนใจหรือไม่ก็ครอปจอไว้นะครับ ถ้าไม่ทักมาขออนุญาตไม่ตอบ เฉพาะตรงนี้เท่านั้นครับ